พี่แป๋วพูดถึงการตั้งรัฐบาลพอดี
อือฮึ
ก่อนที่เขาจะตั้งรัฐบาลกันอะปกติสิ่งที่เขาคุยกันก็คือใครดูแลกระทรวงไหน
อ่า
เพราะฉะนั้น มันเหมือนมีสัญญามีดีล
อ่า อ่า
ในการตั้งรัฐบาลว่า ด้วยแพ็กเกจนี้นะฉันจึงไปร่วมกับคุณ
อ่าใช่ใช
ถูกไหมก็คือบอกกันมาว่าโอเคเราอยู่กระทรวงนี้นี้นี้
่
มันเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการตัดสินใจที่จะไปร่วมรัฐบาล
อ่าใช่มันคือข้อตกลงที่คุยกันก่อนน่ะ
ใช่ ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะมีการเปลี่ยนข้อตกลงเนี้ยเขาก็ต้องมีการคุยกันเนาะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแบบที่ภาษาสื่อชอบใช้ว่าจะถีบออกไปจากกระทรวงนี้อะไรเงี้ยโบคิดว่ามันไม่ได้เกิดจากการตัดสินใจฝ่ายเดียวนะ
อืม อ่า เออ อ่าฮะ
เพราะมันเริ่มต้นจากการตัดสินใจสองฝ่าย
อืม
ถ้าจะเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยนจากการตัดสินใจสองฝ่ายถูกไหมแล้วถ้าเราอ่านใจพรรคภูมิใจไทยเนี่ยถ้าจะเอาเขาออกจากมหาดไทยตอนเนี้ย ต่อให้เอาอะไรมาแลกอะ บอกว่าเขาก็ไม่เอา
อืม
อืม
แหละคือคนที่เขามีการวิเคราะห์เขาก็บอกว่าถ้ามาแลกต้องกระทรวงคมนาคมนะแต่สุดท้ายแล้วนั่นก็คือการวิเคราะห์ไง
อ่า ใช่แต่เรามองเลยไปว่าต่อให้เอาคมนาคมมาแลกเขาก็ไม่เอาเพราะถ้าเขาอยากได้คมนาคมแต่แรกเขาก็จะดีลที่คมนาคมแต่แรก
ใช่ไหมคะแต่เจ้าตัวเขาไง อ่า ใช่ เรื่องของคมนาคมตั้งแต่แรกใช่
แล้วในวันนี้ถ้ามหาไทยถ้าทุกคนคิดว่ามันมีความสำคัญ
อืม
ในการเลือกตั้งในอนาคตอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งนะแต่อีกอย่างหนึ่ง
ก็ เขาก็ยิ่งไม่แลกไง
ก็คือศักดิ์ศรี
อ่า
ด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ถ้าอยู่ๆจะเอาเขาออกจากมหาไทย
อืม
ต่อจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทำให้ถูกชี้หน้าว่าภูมิใจไทยอย่างง้นอย่างนี้เนี่ย
อืม
ถ้าเขายอมบอกว่ามันเป็นประเด็นเรื่องศักดิ์ศรี
ใช่
ถ้าจะเอาเขาออกจากมหาไทยบอกว่าเขาเลือกออกจากรัฐบาล
ดีกว่าใช
คราวนี้ถ้ามอ่งต่อไปว่าแล้วถ้าภูมิใจไทยออกจากรัฐบาลน่ะรัฐบาลเพื่อไทยจะได้อะไร
ก็หลายคนก็มองไง หลายคนก็บอกอ๋อยังมีเสียงสบายๆเกินกึ่งหนึ่งมาอีกตั้ง3เสียง
โอ้โห
ที่เหลือก็เดี๋ยวไป ดึงลุงป้อมมาพรรคลุงป้อมใช่ไหม มันย้อนแย้งป่ะ
ใช่คือกับพรรคลุงป้อมเนี่ยเขาไม่เผาผีกันแล้วอะบอกว่านะ
อ่า ใช่ใช่คือย้อนแย้งในสิ่งที่คุณเคยประกาศไว้ก่อนตั้งรัฐบาลด้วยถูกไหมคะ
เออ ค่ะ
ว่าคุณจะไม่ร่วมกับพรรคที่ คือมีเราไม่มีลุง
ใช่แล้วตอนนี้ลุงก็ยังนั่งอยู่ในพรรค
ไม่เอาอ่ะ ใช่ลุงยังนั่งอยู่คือพรรครวมไทยสร้างชาติหลายคนจะมองว่าอ๋อก็พรรคลุงตู่ไม่ใช่นะเพราะว่าลุงตู่ท่านขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดของท่านไปแล้วท่านไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรแล้วมันจะมีแต่เรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัวกับคนในพรรคเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเอาลุงป้อมกลับมาเท่ากับคุณก็ย้อนแย้งในสิ่งที่คุณประกาศและที่สำคัญนะสมมุติว่าคุณจะเอาลุงป้อมมาจริงๆเนี่ย
เออ ลุงตู่ไม่อยู่แล้ว ค่ะ อืมอืม อืม
ท่านทบต้นทบดอกเลยนะ <laughs> เพิ่งอภิปรายกันแรงๆไปเมื่อไม่นานแล้วอยู่ๆจะมาแบบว่า <laughs> เหมือนกับโดนแบบตบตบตบ ไปตั้งหลายทีอ่ะ
ในทางการเมืองเพื่อไทยจะเสีย
เสียเลยล่ะใช
อีกทางหนึ่งก็คือในการคุมเสียงในสภาก็ยากคือพูดง่ายๆถ้าจะทำแบบนั้นถ้าจะเดินเกมทางการเมืองให้ภูมิใจไทยออกจากรัฐบาลไปเนี่ย
่ อือฮึ อืมอืม
เท่ากับเดินเกมทางการเมืองสู่การยุบสภาเลยนะ
อ่าใช่ใช่
เพราะว่ามันจะคุมเสียงในสภาได้ยากมาก แล้วประโยชน์อะไรที่จะทำให้จากตอนนี้ฝ่ายค้านมีแค่พรรคประชาชน
อืม
ซึ่งมันก็มีแนวค้านอยู่แนวหนึ่งก็คือแนวของพรรคประชาชนแต่ถ้าเอาภูมิใจไทยเนี่ยไปเติมเป็นฝ่ายค้านอ่ะมันจะเกิดพลังในการค้านอีกแนวทันทีนะ
อืม แน่นอนนะคะ
เขาจะมียุทธศาสตร์ในการค้านที่ต่างกันถามว่าเพื่อไทยในฐานะเป็นแกนนำรัฐบาลอ่ะอยากมีศัตรูเพิ่มเหรอ
อืมใช่
เพื่ออะไรใช่ไหมเออ
อ่ะถ้าเรามองว่าวันนี้อ่ะถ้ามีการวิเคราะห์กันบอกว่าอ้าวจุดแตกหักในการที่จะเอาภูมิใจไทยออกเพราะภูมิใจขวางเรื่องของคาสิโนใช่ไหมโดยไปเอาคำพูดของคุณชัยชนกมาเป็นสารตั้งต้นบอกงี้สมมติว่าเรามองตั้งต้นอย่างนี้นะเพราะงั้นอยู่ก็ไม่ได้ต้องแตกหักเรามองว่าอ่ะสมมุติเอาภูมิใจไทยออกไปจริงๆแล้วเขามีอยู่เหลือพรรคอะไรอ่ะ พรรคประชาชาติประกาศแล้วนะ ว่าไม่เอา
ว่าไม่เอาอ่า
เพราะงั้นเนี่ยพรรคที่เป็นแขนขาเพื่อไทยเองประกาศไม่เอาอ่ะ
อืมอืม
ทำไมคุณไม่เอาเขาออกจากรัฐบาลไหม ถูกปะถ้าเอาเรื่องของคาสิโนมาเป็นตัวหลักเนี่ย
เออมัน
แล้วก็ สองจะเหลือพรรคอะไรที่อยู่รวมไทยสร้างชาติบอกว่าโอเคสนับสนุนแต่ คุณจะเกิดการต่อรองสูงกว่านี้อีกนะ
จะโดนต่อรองโดยพรรคที่เหลือทั้งหมด
ใช่โดยพรรคที่เหลือ
เพราะว่าทุกคนจะมีความสำคัญเพิ่มขึ้น
เพราะยิ่งคุณปริ่มน้ำ
อืม
การต่อรองยิ่งสูงกว่าเดิม
ใช่ ซึ่งบอกว่าพรรคเพื่อไทยอ่ะในฐานะพรรคที่มีประสบการณ์ทางการเมืองสูงขนาดนี้เขารู้
อืม อืมอือฮึ
แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นคือพรรคเพื่อไทยนั่งฟังคุณชัยชนกอยู่
อ่า
พรรคเพื่อไทยไม่จำเป็นต้องไปอ่านโค้ดกราฟิกที่ถูกตัดตอนมาบิดเบือน
อืม
พรรคเพื่อไทยสามารถฟัง
ใช่
สารจริงๆจากคุณชัยชนกได้แล้วเขาก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอยู่แล้ว
ใช่ อาจจะเป็นไปได้แหละว่าคนในเพื่อไทยบางกลุ่มอาจจะหูบอดเป็นช่วงๆ
เป็นช่วงๆแต่เออ
<laughs> แล้วก็ไปได้ยินเฉพาะตรงนั้นไง
ใช่แต่ว่าไอ้ความอยากให้เกิดการแตก
อ่า อ่าฮะ
ของพรรคสองพรรคเนี่ยไม่ได้เกิดจากพรรคเพื่อไทย แกนนำพรรคเพื่อไทยไม่อยากให้เป็นสถานการณ์นั้นเพราะจะเหนื่อยกว่าเดิมแต่มันเกิดจากคนอื่น
ใช่ ใช่ อืม
ที่อาจจะได้ประโยชน์ทางการเมืองจากการนี้หรือถ้าในกระแสการวิเคราะห์ที่วิเคราะห์ไปในแนวที่ตั้งต้นจากสารที่บิดเบือนเนี่ย
ใช่
ส่วนใหญ่ถ้าไปดูนะพี่แป๋ว คือคนที่เชียร์พรรคส้มนะ
อืม
เออ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เพื่อไทยอ่อนแอลงอ่ะก็คือ
อืม เป็นโอกาสของเขาใช่เพราะว่าในจังหวะนี้ถ้าพูดตรงๆแล้วเนี่ยพรรคส้มหรือพรรคประชาชนกำลังอยู่ในภาวะที่ยังไม่แข็งแรงนะถือว่ายังอ่อนแอเลยเพราะงั้นเขายังไม่รู้ว่าเขาจะเอาอะไรไปสู้ในปี70เลยด้วยซ้ำถ้าจะมีการเลือกตั้ง
ก็ใช่ อืม อืม ค่ะ ใช
หรือถ้าจะมีการยุบสภาและเลือกตั้งกันในปี69อ่ะ
่ แต่ว่าเออเออแต่ว่าถ้าคนที่เชียร์พรรคส้มอ่ะเขาก็อยากให้ยุบสภาทุกเมื่อแหละเพราะเขารู้สึกว่า
อืม
ถ้ายุบสภาตอนนี้พรรคที่มีความพร้อมสูงสุด
เขาได้เปรียบ ใช่
คือพรรคส้มในแง่ของฐานเสียง
อืม
เสียงที่แบบลงในบัตรทั้งสองใบอะไรอย่างเงี้ย
แต่เอาจริงๆนะเท่าที่เราคุยกับ
อ่า <laughs>
คนรู้จักในพรรคส้มอะนะเผอิญว่าไปเรียนหลักบางหลักสูตรด้วยกันน่ะเขาก็สะท้อนมาว่าเอาจริงๆบางคนเขาก็ยังไม่พร้อม
อ่า ค่ะ พรรคเขาอ่อนแอลง
เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าถ้าเลือกตั้งครั้งหน้าเขาจะได้เท่านี้หรือเปล่าเขาจะได้เหมือนเดิมหรือเปล่าหนึ่งด้วยโอเคสถานการณ์ในพรรคเองที่มีความ แตกทางความคิดภายในกัน
อืม
สองหัวหน้าพรรคที่ไม่มีความ popular ต้องยอมรับเลยใช่ว่าในครั้งที่แล้วที่ได้มาเนี่ยกระแสคุณพิธามาแรง
ที่วีคลง อ่า
บวกกับกระแสมีเราไม่มีลุงขายได้แต่ครั้งหน้าจุดขายคืออะไร
ใช่ใช่ใช่ แต่บังเอิญว่าพรรคที่วีคลงเช่นกันน่ะคือเพื่อไทย
อืม อืม
และเมื่อเทียบไอ้ความอ่อนแอลงของสองพรรคเนี้ย บอกว่าเพื่อไทยอ่ะเหนื่อยกว่าเนื่องจากเพื่อไทยต้องแข่งกับทั้งภูมิใจไทยแล้วก็พรรคส้ม
อืม และ ใช่
เนี่ยที่พรรคส้มเขาก็แค่รอเสียงจากเพื่อไทยอ่ะ
มาเติมให้เขาอ่าใช่
มาเติมเสียงจากคนที่ไม่ happy กับเพื่อไทยอ่ะมาเติม
มันศึกสองทางเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่อยากยุบสภาน้อยที่สุดในวันนี้ก็น่าจะเป็นเพื่อไทย
อืมเพื่อไทยเอง
อืม
เพราะงั้นโอ้ลำบากอ่ะ
ใช่ดังนั้นเขาไม่มีวันที่จะเดินเกมทางการเมืองเพื่อกลุยทางสู่การยุบสภาในอนาคตอันใกล้
อืม